สวัสดีครับมื้อนี้มารีวิวเทคนิคการไฮฝุ่นนะครับบ่ว่าสิไฮเป็นขี้งัวขี้ไก่ ขี้หยังก็ตามตามแต่นะครับก็เนื่องจากขี้งัวหลายนะครับ ประมาณหนึ่งปีแล้วงัวเหยียบไปเหยียบมาก็ผุขึ้นนะครับก็เลยได้คอยตักใส่กระสอบไปนำ ตัวนี้ก็คือเป็นเหล็กนะครับ ออกขึ้นมาสี่ขาก็สิมีเหล็กน้อยๆสำหรับเสียบกระสอบนะครับ เห็นบ่เสียบให้มันอยู่นะครับ เสียบสี่มุมนะครับ กะตักใส่ครับที่นี่บ่ต้องใส่คนจับบ่ต้องใส่จำนวนคนหลายคนนะครับเฮาก็ใส่พั่วตักใส่ตักใส่นะครับ ก็ถือเป็นการประหยัดคนประหยัดเวลานะครับ แบบนี้เฮาสามารถกรอกคนเดียวก็ได้นะครับ บ่ต้องใส่สองคนนะครับ บางคนอาจสิเป็นตัดก้นถังสีนะครับก็ได้เด้อตัดก้นถังสีเอามาซุบใส่ กับปากกระสอบก็ตักใส่ถังสีเต็มเฮาก็ยกขึ้นยกขึ้นเป็นชั้นทีละชั้นแต่ว่าแบบนี้ก็จะง่ายอยู่คือกันนะครับ เฮาบ่ต้องยกขึ้นยกขึ้นทีละชั้นหลายเทื่อก็คือเฮ็ดเหล็กขึ้นมานี่แหละครับง่ายๆ ครับ การรีวิวไว้นะครับเผื่อบางคนยังบ่ฮู้นะครับ แต่ก่อนก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดก็ได้ไปหาเบิ่งเทคนิคนำหั้นนำนี่แหน่ก็ ค่อนข้างสิหายากนะครับ ว่าเทคนิคเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้หาย ขี้งัวได้แบบที่บ่ต้องใช้จำนวนคนมา หลายคนมาจับปากกระสอบมาอิหยังให้นะครับ
มันแพร่ขาดก็สามารถ
ก็ หายากนะครับ ก็เลยเดี๋ยวที่นี้มีโอกาสได้เฮ็ดนะลองเบิ่งรู้สึกว่า เข้าท่านะครับ นี่ก็ เลียนแบบมาจากที่อื่นคือกันนะครับ แต่ว่าก็ เอามาลงไว้เพื่อให้ผู้ที่มาค้นหาเห็นนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนก็ค้นหาบ่เห็นบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวใดนะครับใช้วิธีการจับกระสอบแนวใดนะครับ
แพร่ขาดก็ไปอัดแพร่ขาดก็ได้
ก็ง่ายอยู่นะครับถ้าเฮ็ดแบบนี้ก็แป๊บเดียวนะครับ เต็มกระสอบ ขี้งัวนะครับ ตัวนี้มันยังเป็นงัวขังคอกนะครับเราก็หายเฉพาะที่มันผุขึ้นมาตัวนี้มันแห้งนะครับ มันแห้งไปนำเราก็ค่อย หายค่อยกรอกออกไปนำนะครับ นะที่นี่เสร็จแล้วเต็มแล้วนะครับเราก็ยกแบบนี้นะครับ ที่นี่ก็ยกออกไปกับมัดปากโอเค เห็นบ่เรียบร้อย ตัวนี้คือเฮ็ดน้อยอยู่นะครับไผเฮ็ดใหญ่กว่านี้นิดนึงก็สิพอดีนะครับกับกระสอบ ตัวนี้ยังถือว่าเล็กน้อยอยู่เวลาเอาออกก็ค่อนข้างจะเอาออกยากแน่นะครับ
เปิดไปครั้งนึง
สำหรับขานะครับ
เปิดไปครั้งนึง
เราก็เฮ็ดเปิดไว้ข้างหนึงนะครับ เปิดไว้ข้างที่มันออกได้ข้างหนึงนะครับ บ่ต้องออกเหล็กตัวนี้เห็นบ่นี่บ่ต้องออกเหล็กตัวนี้ใส่นะครับ ตัวข้างล่างก็สิมีเส้นน้อยๆตัวนี้ ก็คือบ่ต้องออกใส่ฝั่งนั้นคือให้โล่งฝั่งนั้นออกแต่ข้างบนนะครับ เชื่อมแต่ข้างบนนะครับ นะครับมันบ่เต็มเราก็สามารถตักใส่อีกเล็กน้อยนะครับ แต่แค่นี้ครับง่ายๆนะครับ สบายๆนะครับบ่ต้องใส่หลายคนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยครับขอบคุณครับ